ขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ขอให้เธอเบิกบานในธรรม และขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อน้อมนำให้พระธรรมชี้ทาง ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีธรรม ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีทาง ที่ใดมีเธอ ที่นั่นมีฉัน ที่ที่ธรรมะผลิบาน ดอกไม้ผลิบานบนพื้นดิน ธรรมะผลิบานทั้งโลก
นะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะ ขอน้อมคารวะองค์พุทธอรหันต์อันประเสริฐ พร้อมด้วยพระสัทธรรมอันล้ำเลิศ และพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐแล้วด้วยเสียงกล่าว ขอกราบคารวะพระเถรานุเถระ ขอโอกาสเพื่อนสาธมิก และขอเจริญสุขสวัสดีแด่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ยามเมื่อโลกขาดแสงแห่งอาทิตย์ ย่อมมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น ยามเมื่อจิตขาดปัญญาพาลลำเค็ญ มองไม่เห็นดีและชั่วที่ตัวทำ ช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปขอเชิญเราท่านทั้งหลาย ได้ลุกขึ้นตื่นขึ้นสดับตรับฟังพระสัทธรรม ยามเช้าเช้า นำสิ่งที่เป็นมงคล สู่ชีวิตของตน เพื่อให้เกิดปัญญาเกิดแสงสว่างนำทางชีวิตที่ถูกต้อง เพื่อเป็นการรักตัวรักตน สร้างประโยชน์แก่ตน เมื่อได้ประโยชน์ตน ประโยชน์ผู้อื่นก็ตามมา มองย้อนไปถึงอดีต ชีวิตที่ผ่านมาก็เป็นบทเรียน เป็นตำราเป็นความรู้ ทั้งความผิดถูกนั่นแหละ เป็นครูสอนตนเอง แต่การที่จะได้ปัญญาความรู้นั้น ก็จะต้องเป็นคนที่รู้จักคิด รู้จักพิจารณาด้วยเหตุและผล การที่จะมีความคิดด้วยเหตุและผลนั้น บุคคลนั้นก็จะตั้งตนไว้ที่ถูกต้อง คือเป็นผู้ที่ใฝ่ดีใฝ่ความถูกต้องใฝ่ความเจริญ อัตตสัมมาปณิธิ การตั้งตนไว้ชอบ ชอบในการฝึกตน ชอบในการพัฒนาตนชอบความดีนี่เอง การที่จะบุคคลจะชอบในความดีในการฝึกตนนั้นแสดงว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ที่บุพเพกตบุญญตา กระทำบุญมาแล้วในกาลก่อน แต่ถ้าในบุพชาติในกาลก่อนนั้น ทำบุญมาน้อยแต่ชาตินี้ โชคดีหน่อยมาเจอกัลยาณมิตร แนะนำหรือได้ฟังพระสัทธรรม เราก็ต้องมุ่งมั่น ในการศึกษาในการเรียนรู้ว่าสิ่งใดเป็นบุญเป็นบาป สิ่งใดเป็นความดีสิ่งใดเป็นความชั่ว เพียรพยายามที่จะบำเพ็ญทานศีลภาวนา ที่ขณะนี้ตอนนี้กำลัง ได้ประพฤติได้ปฏิบัติได้เจริญในสิ่งที่เป็นกุศล เพื่อเป็นเหตุให้การเป็นการสั่งสมบุญ ถ้าวาสนาชะตาชีวิตจะต้องชดใช้อกุศลวิบากกรรม คือจะต้องหมุนวนเวียนไปเกิด ก็จะได้ไปอยู่ในสถานที่ดีๆ ได้ไปเกิดในที่ดีๆในที่ที่สัปปายะ ในที่ที่มีครูบาอาจารย์มีสัตบุรุษ ก็จะได้ไปเสริมเติมต่อในภพข้างหน้าต่อไป แต่ถ้าภพนี้ชาตินี้โชคดีได้พบพระสัทธรรมคำสอน แต่เพิกเฉยไม่ใส่ใจไม่สนใจ ชาติต่อไปก็ นั่นแหละ คือเป็นผู้ที่ไม่มีบุญมาในกาลก่อน เมื่อเป็นผู้ที่ไม่มีบุญมาในกาลก่อน ไปเกิดในที่ ที่ทุรกันดาร ที่ที่ไม่เจริญ การเป็นอยู่ก็ยากลำบาก ชีวิตที่จะพัฒนาก็ยาก เพราะอย่าลืมว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บุญกรรมนำแต่ง ขณะนี้เราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังธรรมะก็ถือว่าบุญกุศลนั้นได้ส่งผลมา เหมือนกับคนที่ มี มรดก จากพ่อแม่ มาดี มีพื้นที่ไร่นาไร่สวน แต่ว่าไม่ยอมหว่านพืช ไม่ยอมที่จะปลูก ผลผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหาร เมื่อไม่ประกอบเหตุ สิ่งที่มีอยู่ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เหมือนกับว่า มีต้นทุนมาดี พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ดี ที่ปลูกก็มี กำลังกายก็ดี แต่ว่าไม่ทำ อันนี้เปรียบอุปมาอุปไมยเห็นชัดเจนว่า เราท่านทั้งหลายได้เกิดในประเทศอันสมควร มีบุญมาแล้วในกาลก่อน คือได้เกิดเป็นมนุษย์ในภพพระพุทธศาสนา แต่ว่าขาดการที่ตั้งตนไว้ชอบ ชอบที่จะประพฤติปฏิบัติในคุณงามความดี เมื่อไม่มีจิตใจเอนเอียงมาทางบุญทางกุศล ก็ไม่มีใจที่จะน้อมมาประพฤติปฏิบัติ เมื่อไม่มีใจที่จะน้อมมาประพฤติปฏิบัติก็คือไม่เข้าหาสัตบุรุษ ครูบาอาจารย์ หรือยินดีในการฟังพระสัทธรรม เมื่อไม่มีข้อมูลในพระสัทธรรมแล้ว การที่จะเป็นคนที่รู้จักคิด อะไรผิดอะไรถูกนั้น ยากที่จะคิดได้ หรือมีคนมาบอก มาสอน มาแนะนำ มาเตือนสติ ก็ยังเพิกเฉยเมินเฉย ก็จะต้องมีความหลงเพลินเดินทางผิดต่อไป กลับปรับปรุงตัวไม่ได้ ผลสุดท้ายก็จะต้องประสบความหายนะแห่งชีวิตเลยทีเดียว น่าเสียโอกาสพลาดโอกาส เพราะฉะนั้นการได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมนี้แหละ จึงเป็นข้อมูลที่จะนำมาสู่ภาคปฏิบัติ พอน้อมใจพิจารณาแล้วว่า สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้ไม่ควรทำ สามารถที่จะแยกแยะได้ ดีชั่วได้ ก็เพราะอาศัยโยนิโสมนสิการ การพิจารณาด้วยเหตุและผลนี่แหละ หรือว่าเป็นคนรู้จักคิด ที่จะดำริพัฒนาตน เอาละ กาลอดีตก็เป็นสิ่งที่ล่วงผ่านมาแล้ว แต่สำคัญที่ปัจจุบันการกระทำนี้ ถึงจะเป็นผู้คนที่มีบุญมาในกาลก่อน แต่ไม่ได้ประกอบเหตุ ให้เกิดปัญญาต่อๆไปพอกพูนไป ก็จะเหมือนกับคนที่ได้รับมรดกจากพ่อจากแม่มา ไม่ยอมที่จะทำมาหากิน เสริมสร้างต่อ สิ่งเหล่านั้นก็จะหมดไป ก็ไปก็ขายมรดกของพ่อของแม่กิน ผลสุดท้ายแล้วก็เกิดความหายนะเพราะขาดปัญญา นี่แหละเราท่านทั้งหลาย เราเกิดมาในยุคนี้สมัยนี้ ก็สามารถที่จะเจริญกุศลคุณงามความดีได้ แต่ในประเทศที่ ไม่รู้จักธรรมะถึงจะ มีพระพุทธศาสนาอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะมีความเห็นผิดไปเชื่อ ในสิ่งอื่นๆ เลยไม่ได้มาศึกษา พระสัทธรรมคำสอนไม่มีศรัทธา การประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องก็ย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ สัมมาทิฏฐิจะเกิดขึ้นได้ มีความเห็นถูกต้องจะเกิดขึ้นได้นั้น ก็จะต้องอาศัยกัลยาณมิตร ครูบาอาจารย์ที่จะนำพระสัทธรรมคำสอนมาบอกมาต่อ เราก็ตั้งใจศึกษาและก็ปฏิบัติ เมื่อได้ปฏิบัติแล้วก็ย่อมได้รับผล อันผาสุก ผลที่จะผาสุกไม่ผาสุกนั้น ก็สังเกตง่ายๆว่าผลจากการปฏิบัติธรรมจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน ก็อยู่ที่มโนธรรมสำนึกในบุญคุณผู้มีพระคุณต่อตนเอง พระคุณอันสูงสุดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้แล้วและนำพระสัทธรรมคำสอน โปรดเวไนยสัตว์นิกรทั้งหลาย จนตกจากรุ่นสู่รุ่น มาถึงเราโดยเพราะอาศัย เราพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ได้สืบทอด บุพพาจารย์ทั้งหลาย รักษาพระสัทธรรมคำสอนจงมาถึงยุคเราทุกวันนี้ ถือว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นผู้ที่มีบุญคุณ ต่อเรามากทางด้านจิตวิญญาณ การที่จะรู้จักสำนึกบุญคุณของคนอื่นได้ แสดงว่าบุคคลนั้นมีความละอายแก่ใจมีความเกรงกลัวต่อบาป จึงมีความอดทนอดกลั้น ความสงบเสงี่ยม เกิดมโนธรรมสำนึกก็คือความกตัญญูและกตเวทิตาคุณ พูดง่ายๆว่าเป็นคนรู้จักบุญคุณไม่ลืมบุญคุณของคนผู้ที่ทำคุณแก่ตนก่อน โดยเฉพาะผู้ให้กำเนิดเกิดกาย ครูบาอาจารย์กัลยาณมิตรเพื่อนมิตรสหาย ถ้าบุคคลนั้นไม่เป็นผู้ที่รู้จักบุญคุณคนก็จะถูกประณาม คนดีมีธรรมะเขาก็จะไม่คบหา ไม่เมตตาเพราะว่าทำคุณแก่เขาแล้ว เขาก็ไม่รู้จักบุญคุณ สู้กับม้าตัวหนึ่งก็ไม่ได้ หมาบางตัวพอได้รับการดูแลในการรับเลี้ยงดู เขาก็จะพยายามทำหน้าที่เป็นเวรยามใครจะเข้ามาบ้านเรือนจะมาขโมยของ เขาก็แสดงความกตัญญูรู้คุณ รักของของเจ้าของของเราปกป้อง ดูแลรักษาสมบัติ ข้าวของทั้งหลายที่อยู่ในบ้านเรือนนั้นๆ คือเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของสุนัขนั่นแหละ บางทีบางครั้งเจ้าของนั้น มีอยู่ข่าวหนึ่งที่ว่า เจ้าของสุนัขนั้นตกน้ำ ก็ได้อาศัยสุนัขนี่แหละกระโดดลงไปช่วย เพราะหมาเขาว่ายน้ำเป็น เจ้าของก็ได้เกาะ สุนัขนั้นข้ามน้ำได้รอดพ้นจากการจมน้ำได้ นี่คือสัญลักษณ์ของความเป็นสุนัขที่มีความกตัญญูรู้จักบุญคุณ ถ้าคนไม่รู้จักบุญคุณของคนแล้ว คุณธรรมนั้นต่ำยิ่งไปกว่าสุนัข เมื่อครั้งสมัยพุทธกาลก็มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ถูกพระเทวทัตกระทำ ด้วยการทรยศหักหลัง ถึงกับการที่จะปลงพระชนม์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวก ชาวบ้านชาวเมืองพุทธบริษัททั้งหลายก็พากันโจทย์จัน โจทย์ค้านว่าพระเทวทัตทำไมถึงประกอบกรรมชั่วไร้ เป็นคน อกตัญญูเช่นนี้ไม่รู้จักบุญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งที่ว่าพระองค์เป็นผู้ บวชให้ ในมิลินปัญหาก็ได้มีถกเถียงเรื่องนี้ได้ถามพระนาคเสน ว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระสัพพัญญูรู้ทุกสรรพสิ่งรู้แจ้งโลกจริงๆ พระองค์ทรงไม่รู้หรือว่าพระเทวทัตเมื่อได้บวชมาแล้วจะทำสังฆเภท จะทำให้สงฆ์แตกแยก จะทำให้เกิดความเดือดร้อนในพระศาสนา พระนาคเสนก็ได้ขอถวายพระพรมหาบพิตรเจ้า ก็พระองค์เป็นสัพพัญญูนี้เองจึงให้พระเทวทัตบวช อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะพระองค์ทรงรู้ว่าถ้าพระเทวทัตไม่บวชนี้ จะเป็นมิจฉาทิฏฐิเต็มตัวความสำนึกจะเกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อวาระสุดท้ายของชีวิตพระเทวทัตถึงจะถูกธรณีสูบก็จริงอยู่ วาระสุดท้ายก็ทรงสำนึก ในบุญคุณของพระพุทธองค์ จนได้ถวายกระดูกคางเป็นพุทธบูชา จริงอยู่ถึงจะตกอเวจีมหานรกแต่เมื่อพ้นโทษจากนั้นมาแล้ว ก็จะได้มา ตรัสรู้บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ในระหว่างก่อนที่พระศรีอริยเมตไตรจะมาตรัสรู้ แต่ถ้าไม่ได้บวชในพระศาสนาของพระองค์ แน่นอนละจะไม่มีโอกาสที่จะได้มา ตรัสรู้บรรลุธรรมเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้เลยก็เพราะสัพพัญญูยุต YAN ของพระองค์นี้เอง ท่านก็ยังมีมโนธรรมสำนึกในวาระสุดท้าย เรื่องนี้ก็แพร่สะพัดไปทั่วพระนคร ข่าวโด่งดังมาก เรื่องนี้ พระภิกษุทั้งหลายก็สนทนากันในเรื่องนี้ พระองค์ทรงได้สดับแล้ว จึงได้ตรัสชาดกเรื่องนี้ ว่าพระเทวทัตจะหาเป็นคนอกตัญญูในสมัยนี้ ก็หาไม่ แม้แต่เมื่อก่อนก็เคยอกตัญญูมาแล้ว พระองค์จงทรงหยิบยกสาธกเรื่องชาดกมาเล่าให้พระภิกษุทั้งหลายได้ฟังว่า ในกาลครั้งหนึ่งมีป่าใหญ่ หมู่สัตว์น้อยดำรงเผ่าพันธุ์ ใช้ชีวิตนานาต่างๆ พวกสัตว์ทั้งหลายก็อยู่เสาะแสวงหาอาหารตามสัญชาตญาณของตน พวกหมู่สัตว์มีกระต่าย มีเก้ง มีลิง พวกนกทั้งหลายก็แสวงหาอาหารไปตามสัญชาตญาณ แล้วก็มีราชสีห์ตัวหนึ่ง ก็ออกล่าเหยื่อไปตามวิถีชีวิตของตน วันหนึ่งก็ไปไล่กวาง ด้วยความหิวโหย ด้วยความหิวก็กินเนื้อกวาง กินไปด้วยความมูมมาม ด้วยความหิวกระดูกก็ไปติดที่คอของราชสีห์ เหมือนกับเรากินปลาก้างติดคอนั่นแหละ เคี้ยวไม่ระวัง ไม่ละเอียดก็กลืนลงไปกระดูกติดคอ โอ้ย ก็ติดคอแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือจากกระต่าย จากลิง จากสัตว์ทั้งหลาย เขาก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะว่าถ้าไปเอาออกให้แล้ว เดี๋ยวมันจะไล่กินเราอีก ก็พากันหนีไป ไม่เกี่ยวข้อง ราชสีห์นั้นก็นอนสมทุกข์ทรมาน จนแผลนั้นเป็นหนองอักเสบ นอนอดอาหารกินอะไรก็ไม่ได้ นกหัวขวานบินผ่านมาก็มาเห็นราชสีห์นอนอยู่ เกิดความสงสารเมตตาว่าดูท่าทางเหมือนจะไม่สบาย จึงลงเข้าไปถาม ท่านราชสีห์เอ๋ย เจ้าเป็นอะไรจึงมานอนอยู่ที่นี่ โปรดช่วยข้าหน่อย กระดูกติดคอของข้า แล้วจะให้ช่วยยังไงวะ ก็อ้าปากให้ดู ช่วยเอากระดูกที่มันติดอยู่คอออกให้หน่อยวะ นกหัวขวานนั้นก็ได้ใจเมตตาไม่ได้ แต่ก็ระแวงอยู่เหมือนกันว่า ถ้าช่วยไปแล้วนี่ฉันจะถูกกลืนกินลงไปด้วยได้หรือ ใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ราชสีห์ก็รับปากว่าจะไม่ทำอะไร ช่วยข้าหน่อยวะ นกหัวขวานก็เป็นสัตว์ที่ฉลาด จึงได้นำไม้ ยาวพอที่จะ ใช้ค้ำปากคือไม่ให้ปากมันงับลงเวลานกหัวขวานเข้าไปถอดเอา กระดูกออก ก็เอาไม้เนี่ยเรามาค้ำเอาไว้ไม่ให้หุบปากไว้ เดี๋ยวพอออกแล้วมันจะงึบกลืนนกหัวขวานลงไปเลยนี่การ save ตัวบางทีการช่วยผู้อื่น ก็ต้องรู้จัก save ตัวเองบ้าง อย่าถลำลึกจนเกินไปอย่าไว้ใจจนเกินไป เพราะว่า ราชสีห์นั้น ไม่น่าคบเท่าไหร่เพราะว่ามีนิสัยในการล่าเหยื่อ พอนกหัวขวานก็เอาจะงอยปากของตน คีบแล้วก็ดึงกระดูก ให้หลุดลงไปในคอของราชสีห์ แล้วก็รีบบินออกมา พร้อมกับที่ ชนไม้ที่ ค้ำปากของราชสีห์ ราชสีห์ก็ดีใจทุกขเวทนา ที่เจ็บปวดด้วย กระดูกมันติดที่คอ ราชสีห์ก็ดีใจเป็นการใหญ่แล้วก็ด้วยความทุกขเวทนาการหิวโหย อดไม่ได้กินมาหลายวัน นกหัวขวานแล้วก็บินจากไป ราชสีห์ก็ออกล่าเหยื่อต่อ ก็ไปไล่พวกกระต่ายพวกกวาง ในขณะนั้นนกหัวขวานก็ ติดตามดูพฤติกรรมของราชสีห์ กวางตัวหนึ่งวิ่งจน จะไม่ไหวอยู่แล้วราชสีห์ก็ตะปบ จะได้กินอยู่แล้วจะได้กินกวางอีกแล้ว นกหัวขวานก็เลยมาลองพิสูจน์ทดสอบใจว่าราชสีห์นั้น จะ สำนึกในบุญคุณที่เคยช่วยไว้ไหม ก็ไปหยุดหยุดหยุดราชสีห์หยุดก่อนหยุดก่อน ให้ฉันหยุดทำไมฉันจะได้กินอยู่แล้วกวางกำลัง จะได้กินกวางอยู่แล้ว กวางนั้นก็วิ่งหลบหนีไป นกหัวขวานก็ได้กล่าวว่าท่านราชสีห์ฉันขออะไรหน่อย อย่าได้ฆ่ากวางเลยนะนึกถึงที่เราเคยช่วยท่าน เราขอเถอะว่า ถ้าเป็นทุกวันนี้ก็ ขอบิณฑบาตเถอะ เมตตาเขาเถอะ ราชสีห์ด้วยความหิวหน้ามืดตาลายแล้วไม่ได้กินมาหลายวัน ท่านอย่ามาขวางเราเลย เราไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้วไม่ให้เรากินกวางจะให้กินอะไร นกหัวขวานก็แกล้ง ลองใจดู เอาไปมาราชสีห์ก็หงุดหงิดรำคาญด้วยความหิว ถ้าไม่ยอมหลีกไปเดี๋ยวฉันจะกินแกซะนี่ว่างั้น นกหัวขวานก็เลยไม่อยากที่จะคบหากับบุคคลผู้ ราชสีห์ที่อกตัญญูไม่รู้จักบุญคุณ คนที่ไม่มีความสำนึกในบุญคุณของผู้ที่ทำคุณแก่ตน บุคคลนั้นไม่น่าคบ ไม่น่าสมาคม ไม่น่าอยู่ใกล้ เพราะวันหนึ่งข้างหน้าอาจจะทรยศหักหลัง นำความเดือดร้อนมาให้เราก็ได้ เช่นเดียวกับนกหัวขวานเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วก็บินจากไป พระองค์ก็ได้ทรงประชุมชาดกว่าราชสีห์นั้นก็มาเกิดเป็นพระเทวทัตในชาตินี้ ส่วนนกหัวขวานนั้นก็คือเราตถาคต เมื่อพระองค์ประชุมชาดกเสร็จแล้วก็แสดงอริยสัจธรรมสืบต่อไป เรื่องราวนี้ สามารถที่จะชี้ให้เห็นได้หลายมุมได้หลายด้าน ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะพิจารณาได้มากน้อยแค่ไหน แต่ที่ใจความประเด็นสำคัญก็คือคน อกตัญญูไม่รู้จัก บุญคุณของบุคคลอื่นที่ทำคุณแก่ตน เรื่องนี้สำคัญมาก ความกตัญญูกตเวที ความรู้จักบุญคุณบุคคลผู้ที่ทำคุณแก่ตนก่อน แล้วก็ต้องกตัญญูเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก การที่จะมีความสำนึก ในเรื่องนี้แสดงว่าบุคคลนั้นก็จะต้องเป็นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะธรรม หิริโอตตัปปะธรรมจะเกิดขึ้นได้นี่ความเกรงกลัวต่อบาปความละอายแก่ใจจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยสติและสัมปชัญญะ ถ้าไม่ย้อนกลับมารู้สึกตัวรู้สึกตน ย้อนจิตใจเข้ามาอยู่กับตัว ถ้าใจเลื่อนลอยสเปะสปะคิดไป นู่นนั่นนี่ก็เป็นไปด้วยโมหะคือกิเลส เลยเป็นเหตุไม่ให้เกิดมีความมโนธรรมสำนึกคิดไม่ออกเหมือนกับราชสีห์ที่หน้ามืดหิวนั่นแหละ ด้วยความอยากด้วยความหิวโหย บันดาลโทสะด้วยจึงไม่รู้จัก ความสำนึก ไม่รู้จักบุญคุณของผู้ที่ทำคุณแก่ตน เพราะฉะนั้นโทสะก็ดีโลภะก็ดี โมหะทั้งหลาย ที่ครอบงำจิตใจอยู่ เราจะต้องกลับมารู้สึกตัวรู้สึกตัวทั่วพร้อม ทำสัมปชัญญะให้เกิดขึ้น ต้องพิจารณาใคร่ครวญด้วยปัญญา จะยืนเดินนั่งนอนก็ให้รู้สึกตัวเพื่อให้เกิดสติ ระลึกรู้เท่าทันอารมณ์ขณะที่ มันเกิดความยินดียินร้าย ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมโนธรรมสำนึกก็จะได้เกิดขึ้น มโนวิญญาณทั้งหลายที่เป็นกุศลก็จะได้เกิดขึ้นอย่าปล่อยให้ใจมันไหลลงไปในอกุศล ด้วยการใจที่เลื่อนลอยคนนั่นไม่ดีอย่างนี้คนนี้ไม่ดีอย่างนั้น มันก็กลับกลายเป็นมืดบอด ไม่สามารถที่จะมองเห็นอริยสัจธรรมได้ เมื่อเราท่านทั้งหลายมาเจริญ สัมปชัญญะรู้สึกระลึกได้ รู้สึกตัว รู้สึกตัวบ่อยๆ สติมันก็จะเกิดขึ้น เขาเรียกว่าริสเบรก เวลามันฉุนเฉียวถูกคนเขาพูดไม่เข้าหู แม้แต่บอกว่า ไอ้หนูเอ้ย เอานั่นมาให้หน่อย <laughs> แม่เอ้ย เอานั่นมาให้หน่อย พ่อบ้านแม่บ้านอยู่ด้วยกัน บอกให้ทำอย่างนั้นหน่อย พอเขาไม่ทำให้ก็ขุ่นใจขัดใจ ไม่พอใจ มันก็สั่งสมไปเรื่อยๆ ขัดใจไม่พอใจ ขัดใจไม่พอใจ สั่งสมไปเรื่อย พอมากเข้ามากเข้าเป็นยังไงล่ะ เหมือนเป่าลมลงไปในลูกโป่ง เป่าลงไป เป่าลงไป ผลสุดท้ายก็แตก ตะบะแตกระเบิดเถิดเทิง ครกกระบากสากกระเบือก็ปลิวว่อนอะไรตอนนี้ นี่ความขัดใจขัดเคืองใจสั่งสมบ่อยๆ ความรักความผูกพันที่เคยมีมาก็หายสลายหายไปหมด มองไม่เห็นคุณของกันและกัน ผลสุดท้ายก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ แม้แต่คู่ผัวตัวเมียอยู่ร่วมกัน ก็ต้องมีความสำนึกในบุญคุณต่อกันและกันด้วย ถ้าไม่มีก็ครอบครัวนั้นแตกล่มสลาย ผลสุดท้ายก็กลายเป็นบาปบริสุทธิ์ ลูกที่เกิดมาก็มีปัญหา สำหรับบุคคลผู้ที่ขาดปัญญา พิจารณาใคร่ครวญไม่ออก ไม่ได้ศึกษาธรรมะ ก็จะประชดชีวิต ลูกเต้าเหล่าหลานก็หลงเดินทางผิดเสพยา จึงเป็นปัญหาของสังคม ก็เพราะเหตุที่ขาดมโนธรรมสำนึก ขาดความกตัญญูรู้จักบุญคุณของกันและกันนี่เอง เพราะนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือทำสัมปชัญญะ ยืนเดินนั่งนอนก้มเงยคู้เหยียดให้รู้สึกตัว รู้สึกตัว แล้วสติก็จะรู้เท่าทันอารมณ์ ยับยั้งความโลภโกรธหลงในหัวจิตหัวใจได้ เป็นการเพิกถอน ถอนอาสวะ ถอนกิเลสทั้งหลายทั้งปวง แต่ถ้าปล่อยจิตปล่อยใจไปตามสัญชาตญาณ ดำเนินชีวิตไปด้วยสัญชาตญาณ ก็เป็นการสั่งสมอาสวะเครื่องหมักดองในจิตในใจ กามอาสวะเป็นต้น ความยินดีติดใจในกามคุณทั้งหลาย อย่างนี้ เพราะนั้นก็ฝากให้เป็นข้อคิดนะท่านทั้งหลาย ถ้าไม่ย้อนกลับมารู้สึกตัวเอง ทำสัมปชัญญะเจริญสติ เพราะสตินี่แหละเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก การนำธรรมะมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง ก็ขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ณ สุขกายโมสุขใจ พุทธผ่องใส ทาปลอดภัย ยะใจเย็นเห็นธรรมมั่งคั่งร่ำรวย โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ